คิดถึงพี่ก้อนมากเลยค่ะ ตอนนี้ก็คือคลายล็อกดาวน์หมดแล้ว จะมากินพี่ก้อนตอนไหนก็ได้ แต่ก็ต้องดูแลตัวเองด้วยนะคะ วันนี้มากินกับน้องนะคะ ทั้งหมด 3 คน อันนี้เอาน้ำจิ้มนะคะ มาโรยทำตามคนใน TikTok เขาบอกว่าจะอร่อยขึ้น วันนี้สั่งเป็นเซตหมูนะคะ 1 เซตเฉพาะสมาชิก ไม่สมาชิกก็กินได้นะคะ แล้วก็สั่งเป็นเซตหมูสไลด์อีก 1 ก็จัดกันไปจุกๆเลยค่ะ ได้ยินเสียงไหมคะ ความซูซ่า ถ้าคนที่เข้ามาติดตามเนี่ยจะรู้เลยว่าเป็นคนที่ชอบกินบาร์บีคอนมาก กินบ่อยมาก ลงคลิปบ่อยมาก แล้วก็ยั่วบ่อยมากด้วยค่ะ ยั่วโมโหนะ ที่นี่ไม่ต้องบอกว่าอะไรเด็ดค่ะ เด็ดทุกอย่าง จริงๆ ชอบทุกอย่าง น้ำจิ้มก็ดี ข้าวกระเทียมก็ดี เบคอนก็ดี หมูก็ดี ดีไปหมด ไม่ได้อวยนะคะ แต่มันชอบอะบางคนบอกว่าที่นี่น้ำจิ้มเค็ม แต่สำหรับเรามันอร่อย อร่อย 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 ตอนนี้ยังไม่มีโปรบุฟเฟ่ต์นะคะ ก็มากินแบบ à la carte ไปก่อนก็ได้ หารกับเพื่อน 3 คน 4 คนก็อิ่มแล้วค่ะ เดี๋ยวราคาดูท้ายคลิปนะคะ ปกติมาที่นี่นะคะ ไม่เคยกินไก่เลย แต่วันนี้ได้กินไก่เซอร์ไพรส์ไก่นุ่มดีมากเลยค่ะ อยู่ในเซตหมูเนี่ยแหละ ใครที่ยังไม่เคยกินไก่นะคะ ลองกินดู อร่อยนะ แล้วก็ที่สำคัญนี่ค่ะเบคอนดีแอนจบแล้วค่ะ อร่อยจริง ราคาก็ไปดูจ้า